เหมี่ยวปวันรัตน์เศร้าสูญเสีย ธรรม ธรรมรัตน์ คุณพ่อหลังเชื้อโควิดลงปอด วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกห้า ทางเพจดาราภาพยนตร์ได้ออกมาเผยข่าวเศร้าการจากไปของพิธีกรระดับตำนาน ธรรม ธรรมรัตน์ คุณพ่อของนักแสดงมากฝีมือ เหมี่ยวปวันรัตน์ ซึ่งติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเชื้อลงปอด เสียชีวิตไปในวัย แปดสิบเจ็ด ปี โดยวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกห้า ทางครอบครัวจะทำพิธีฌาปนกิจในเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาที โดยทำพิธีฌาปนกิจณวัดภานุรังสีในส่วนของครอบครัวคนอื่นๆไม่มีใครติดเชื้อ ในส่วนของประวัติธรรมรัตน์นาคสุริยะเป็นคนบันเทิงที่เป็นทั้งนักร้อง พิธีกรรายการโทรทัศน์นักแสดง นักพากย์มีผลงานที่น่าจดจำคือเป็นพิธีกรรายการ นาทีทอง และประตูดวง รายการที่มีผู้ชมสูงสุดทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด จบการศึกษาจากโรงเรียนเพาะช่างสาขาจิตรกรรมรุ่นเดียวกับสุเทพวงศ์กำแหงศิลปินแห่งชาติเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และเรียนต่อคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่นเดียวกับนายสมัครสุนทรเวช อดีตนายกรัฐมนตรีและกำธรสุวรรณปิยศิริพร้อมกับรับราชการกระทรวงศึกษาธิการและสมัครเป็นนักร้องกับชาลีอินทรวิจิตรเข้ารับราชการเป็นครูอยู่ ห้า ปีจึงลาออกมาเป็นโฆษก ที่สถานีวิทยุวิทยุทหารสื่อสารประจำถิ่นหนึ่งวิทยุทหารสื่อสารประจำถิ่นกรมการทหารสื่อสาร และสมัครสอบเข้าเป็นผู้ดำเนินรายการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ด ช่องเจ็ดขาวดำในอดีตเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด และไปเป็นผู้ช่วยพิธีกรรายการป๊อปท็อปทางช่องห้าซึ่งมี พันเอกการุณเก่งระดมยิงเป็นพิธีกรนอกจากนี้ยังมีผลงานอีกมากมาย